ในตัวหนึ่งสองหนึ่งจากเมือง
ดูดูลงลงลง
ในตัวหนึ่งสองหนึ่งจากเมือง
วสอง
สองหนึ่งในสนามกีฬานะตรงเต้นอาราบิกครับแจ้งว่ามีวัยรุ่นมั่วสุมมั่วสุมนั่งคุยกัน
ตาม
ตามหนึ่งสองหนึ่งสาม
หยุด มานี่
ก็เหรอ
เอากุญแจ
รถรถเราไหม
ครับ
เราขับมาจากไหน
ปั๊ม ตรงฝั่งไฟฉายครับ
ฝั่งไฟฉาย
ไปเติมมา
มากี่คัน
สามครับ
สามคัน
มีเติมนึงแวะซื้อก๋วยเตี๋ยว
คันนี้เราขับมาเอง แล้วทำไมถึงหนีตำรวจเพราะอะไร
เพราะว่ารถแต่ง
เพราะว่ารถแต่ง อ่ะเปิดดูรถซิมีอะไรในผิดกฎหมายไหมในนี้
มี
มีมีอะไร
มียา
มียา กี่เม็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดยาบ้า
ยายาอะไร ยาบ้าของเราเอง
เปล่าครับผมซื้อมาสูบ
อ๋อ
เอาไว้สูบพรุ่งนี้
ก็เราครอบครองของเราแหละ
ซื้อมาไว้สู่พรุ่งนี้
ทำงานครับ
เอาเปิดดู